check in กิน เที่ยว ประดู่วันนี้ พาคุณผู้ชมมากันในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านห้วยน้ำแดง ตำบลวัดประดู่ ซึ่งพื้นที่แถวนี้นะคะ พอถึงช่วงฤดูเข้าหน้าฝน จะมีแมงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแมงพลัด จะบินออกมาหาแสงไฟที่ชาวบ้านเขานำมาวางล่อไว้ในช่วงค่ำของแต่ละวัน สามารถนำมาทำเป็นเมนูแมงพลัดเพื่อวางขาย สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตามจับเจ้าแมงพลัด และพาไปชิมเมนูสุดอร่อยที่ทำมาจากแมงพลัดกันค่ะ
และตอนนี้นะคะก้อยก็อยู่กันที่บ้านของพี่เหมียนะคะ ในพื้นที่ของหมู่ที่ 6 บ้านห้วยน้ำแดงตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เดี๋ยวพี่เหมียนะคะ จะพาพวกเราไปเก็บแมงพลัดกันตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วเมื่อกี้นะคะเราจะเห็นว่าช่วงที่เรานั่งรถมอเตอร์ไซค์มาเข้ามาในระหว่างทางของสองข้างทางเราก็จะเห็นว่าชาวบ้านเขาได้นำไฟล่อแมงนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวพอพบค่ำพอช่วงมืดนะคะเขาก็จะเปิดไฟแมงพลัดก็จะมาตรงที่ไฟอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะตกลงมาก็สามารถมาเก็บได้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปดูที่เขาตั้งไฟล่อแมงนะคะ ว่าตอนนี้พอเขาเปิดไฟแล้วเนี่ยค่ะ ไฟจะมีสียังไง แล้วก็ทำไมแมงพลัดถึงได้มาตอมไฟแล้วก็หล่นลงมาทำให้ชาวบ้านมาเก็บได้ค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้ชาวบ้านได้เปิดไฟแล้วนะคะ จะเห็นว่าโทนสีของไฟเนี่ยจะเป็นออกสีหม่นหม่นม่วงม่วงๆอ่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาถามพี่เหมียกันนะคะ ว่าทำไมถึงต้องเป็นสีนี้นะคะ ค่ะพี่เหมียคะทำไมโทนสีของหลอดไฟต้องเป็นโทนสีออกม่วงๆหรือว่าสีนวลๆอย่างนี้คะ
มันแสงเหมือนกับแสงมันจะไม่ไกลถ้าเป็นสีขาว อันนี้แสงมัน
คือ
เฉพาะล่อแมลงอย่างเดียว
จะล่อล่อแบบ
ล่อแมงอย่างเดียวเลย
คือถ้าเป็นโทนสีออกขาวๆเหมือนหลอดไฟธรรมดานี่คือไม่มาหรือมาน้อย
ไม่มา
มาน้อย ไม่มามากกว่า
แล้วเดี๋ยวพี่เล็กนะคะ พี่เล็กก็จะพาเราไปตั้งเครื่อง
ตั้งเครื่อง
ตั้งเครื่องเป็นเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
ในเขตแต่ไฟฟ้ามันเข้าไปไม่ถึง
อ๋อ ในส่วนที่ไฟฟ้าส่องไม่ถึงตรงนี้พอใช้เครื่องปั่นไฟ
ครับ
พอปั่นปุ๊บมันจะมีแสงขึ้นมา พอมีแสงก็มีแมงมา
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวก็ได้รู้กันว่า เออ แมงพลัดมาอย่างไง
ข้ามไปเพื่อน
ฮะ
คาดว่าน่าจะได้สักประมาณกี่โลได้คะพี่เล็กวันนี้
ประมาณ5 โลได้ปกติก็40-50 โล
แล้วนี่ใช่ไหม
นั่นใช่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 
เมื่อกี้พี่ผ่านไปคุณผู้ชมเห็นไหม
แม่เยอะกล้องเยอะ
เดี๋ยวเราต้องรอประมาณ1 ทุ่มค่ะคุณผู้ชมให้ท้องฟ้ามืดกว่านี้หน่อยนะคะ
และเมื่อได้เวลา1 ทุ่มตรงพี่เล็กก็สตาร์ทเครื่องปั่นไฟทันทีค่ะแล้วเราก็รอเวลาให้เจ้าแมงพลัดบินมาหาแสงไฟที่เราได้ตั้งล่อไว้ซึ่งพี่ๆเขาก็บอกกับทีมงานนะคะว่าแมงพลัดจะออกกันมาเยอะก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มค่ะ
นี้ก็ผ่านไปประมาณ20 นาทีแล้วนะคะจากที่เมื่อกี้เราเริ่มปั่นไฟตั้งแต่ประมาณ7 โมงเริ่มตอนนี้ประมาณ7 โมง 20 นาทีก็จะเห็นว่าตอนนี้แมงพลัดเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ7 โมงครึ่งเป็นต้นไปก็จะเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจะเห็นว่ามีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยค่ะเนี่ยตอนนี้จะเห็นว่าขนาดเรายืนอยู่เนี่ยก็บางครั้งก็คือมาไต่ตามตัวมาอยู่ตามตัวตาม หัวตามอะไรหมดเลยนะคะ ผ่านมานะคะก็จะเห็นว่าจะมีเสาไฟล่อแมงตัวเนี้ย
จ้า
ติดตั้งอยู่หลาย ๆ ที่ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้
จ้ามีในป่าอีก5 จุดแล้วก็ฝั่งนี้อีก4 จุด
ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกนะคะ ว่าประมาณ7 โมงครึ่งเนี่ยจะเยอะกว่านี้ขนาดไหนค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปประมาณ 33 นาทีนะคะ ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้แล้ว นี่คืออย่างที่พี่เหมียบอกใช่ไหมคะว่าวันนี้น่าจะเริ่มน้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดหน้าแล้ว
ใช่
เพราะว่าถ้าธรรมดาเวลาเนี้ยก็คือจะเต็มตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ พอเราได้อย่างนี้ก็คือเก็บใส่ถังเลย พี่เมย์บอกว่าถ้าประมาณนี้อยู่ที่1 กิโลแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่อย่างที่บอกค่ะว่าก็จะตั้งไฟไว้จนถึงประมาณเกือบ2 ทุ่มนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะได้ถึง
นี้2 กิโลน่าจะได้
และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะนำแมงพัดที่เราเก็บได้ในคืนนี้ไปทำอาหารกันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมจากที่เมื่อคืนนะคะ เราได้ไปตามล่าหาแมงพัดกันเมื่อช่วงประมาณ1 ทุ่มนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่เราจะมาทำอาหารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็อย่างที่พี่หญิงบอกนะคะ ว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก1 กิโลได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอเราได้อย่างนี้แล้วเราต้องทำยังไงต่อคะพี่หญิง ก่อนที่จะมานำ
ก็ต้องเอาไปลวก เอาต้มน้ำร้อนแล้วก็ลวกให้มันตาย แล้วก็มาเด็ดปีกแล้วก็เด็ดขามัน แล้วก็เอาไป
อ๋อก็คือต้องเอาไปลวกก่อนถึงจะเอามาเด็ดขาเด็ดปลีกอะไรได้ถึงจะมาประกอบอาหารได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
งั้นเดี๋ยวเราไปลวกแมงพัดกันค่ะ และนี่ก็คือแมงพลัดที่เรานำไปลวกแล้วใช่ไหมคะพี่หญิง
ค่ะใช่
พอลวกเสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ทำไงต่อคะ
ก็มาแกะมาเด็ดขาเด็ดปีกก็ใช้กรรไกรตัด
ก็คือต้องเอาออกให้หมดเลยใช่ไหมคะพวกขาพวกปีกพวกอะไร
ใช่ เนี่ยเอาออกลักษณะนี้
อ๋อเนี่ยค่ะคุณผู้ชมออกมาก็จะอยู่ เป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช้แบบมือก็ทำแบบนี้
โอ้
แกะ เอาตูดมันออกอีกหน่อยนึง เอาขี้มันออก
อ๋อเพื่อเอาขี้
นี่แหละค่ะ
โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันจะออกมาเป็นยวงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ถ้ามีไข่มันก็จะมีอยู่ในท้องตัวนี้ไม่มี
คือแน่นอนว่าทุกตัวเราจะต้องเอา
เอาออกหมดทุกตัว
ขี้ของมันออกหมดเพราะว่าถ้าไม่งั้นรสชาติมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทานไม่ได้
ใช่ใช่ บางตัวมันจะกินใบไม้ที่เป็นขม ต้องเอาออกหมด้
โอ เนี่ยค่ะ โอ้นี่ไข่ค่ะนี่ไข่ลอกมาแล้วโอ
เนี่ยนี่ไก่อ่อน้
ไข่อ่อน ค่ะและนี่ก็คือแมงพลัดที่พี่หญิงได้แกะเอาปีกเอาขาเอาอะไรออกหมดแล้วนะคะพร้อมที่จะนำไปประกอบอาหารได้แล้วซึ่งวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะพี่หญิง
แมงพัดผัดกะทิค่ะ
แมงพลัดผัดกะทินะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยค่ะวัตถุดิบหลักๆก็คือมี มะพร้าวที่เราจะไปคั้นเป็นน้ำกะทินะคะแล้วก็มีกระเทียมมีเกลืออันนี้สำคัญเลยก็คือพริกไทยดำนะคะเดี๋ยวเรานำแมงพลัดไปปรุงเมนูแมงพลัดคั่วกะทิกันค่ะ
พริกไทย
หลังจากที่เราเอาส่วนขาส่วนปีกส่วนที่กินไม่ได้ออกหมดแล้วนะคะ พี่เหมียก็นำแมงพลัดลงไปคั่วในกระทะ เพื่อให้น้ำออกจากตัวแมงพลัดให้เหลือน้อยที่สุด จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้ลงไป ผัดทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที เพื่อให้เครื่องปรุงได้เข้าไปในตัวแมง เพื่อได้รสชาติความอร่อยเข้มข้นค่ะ และนอกจากเราจะนำเจ้าแมงพลัดมาผัดกะทิแล้วนะคะ ก็ยังนำมาทอดกรอบได้อีกหนึ่งเมนูที่รสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อกี้เราได้นำแมงพลัดไปประกอบอาหารตอนนี้พี่เมียและพี่หญิงนะคะได้ทำออกมา2เมนูให้เราได้ชิมกันวันนี้ก็คืออันนี้คือเมนูแมงพลัดคั่วกะทิ แล้วอันนี้ก็คือแมงพลัดทอดกรอบนะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะสองอย่างนี้ชิมจากผัดกะทิก่อนค่ะ
ใช่
ทีนี้มาทอดกรอบกันบ้างค่ะ กินได้ทั้งหมดเลย กรอบ
เคี้ยวทั้งตัวเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้าชิมงานเราก็ขอกินแมงพลัด
อร่อยมาก
ตกลง
ดีเลยครับ
อะไร
แม่ครัว
อะไรอร่อยกว่ากัน
อร่อยทั้งสองเลยครับ
มันได้รสชาติที่ไม่ได้ทราบเลยว่าเรากินแมงเข้าไป ค่ะ และนี่ก็คือ 2 เมนูนะคะ แต่จริง ๆ คือพี่เหมียบอกว่ายังสามารถทำได้อีกหลายเมนูเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น
คั่วเกลือผัดเกลืออย่างเดียว
คั่วเกลือหรือว่าแม้แต่แกงส้มก็ยังทำได้ด้วย
ต้มกะทิยอดมะขาม
ค่ะ ตรงนี้ของพี่หญิงก็คือมีรายได้จากตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือพอเราทำอย่างนี้แล้วก็สามารถทานในครัวเรือน
ใช่
แล้วก็ไปวางขายที่ตลาดด้วยใช่ไหมคะ ที่ไปวางขายที่ตลาดนี้เราขายยังไงคะ
ถุงละ 40 บาท
นี่คือประมาณกี่ตัว
31 ตัว 32 ตัว
สามารถทานได้เลยที่เราทราบกันดีว่าจะอยู่แค่ช่วงประมาณเดือน
กลางเดือนเมษา
พฤษภาแล้วก็ต้นเดือนมิถุนาก็เริ่มหมดแล้วก็คือถือว่าเป็นรายได้เสริมอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ให้คนในชุมชนสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กันนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เหมียแล้วก็พี่หญิงเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านของชุมชนบ้านห้วยน้ำแดงนะคะ มาให้ความรู้มาพาเราไปเก็บแมงพลัด พามาประกอบอาหารแล้วก็พามาชิมด้วย วันนี้เรียกได้ว่าได้ชิมเมนูที่ถือว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลก เพราะว่าเป็นอาหารใต้ที่มีอยู่ในภาคใต้บางท่านมาจากต่างจังหวัดก็ซื้อกลับไปด้วยใช่ไหมคะตรงนี้สำหรับ check in กินเที่ยวประดู่ครั้งหน้านะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมชุมชนไหนในพื้นที่ของตำบลวัดประดู่อีกต้องคอยติดตามนะคะ เพราะว่าตำบลวัดประดู่เรายังมีอีกหลายชุมชน ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับวันนี้ก้อยพร้อมกับพี่เหมียและก็พี่หญิงก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่เห็นเลยเลย
เลยเอาได้ตุ้มครับพี่แม่50